สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันอีกครั้งนะคะ กับการพูดคุยเจาะลึกประเด็นน่าสนใจ วันนี้เรามีเรื่องที่กำลังเป็นกระแสเลยค่ะ คือการกลับมาของแบมแบมกับเพลง Dancing by Myself แล้วคือยอดวิวนี่พุ่งเร็วมาก เจ็ด ล้านวิวใน สิบสอง ชั่วโมงแรก แบบว่าไม่ธรรมดาจริง ๆ ค่ะ
ใช่ครับ เป็นการกลับมาที่เอ่อสร้างแรงกระเพื่อมพอสมควรเลย ไม่ใช่แค่ในกลุ่มแฟนคลับเดิมๆนะครับ แต่มันขยายวงกว้างออกไปเยอะ ทั้งในไทยเองแล้วก็เอ่อแฟนๆต่างชาติด้วย
ค่ะ
วันนี้ที่เราจะมาคุยกันก็คือพยายามจะทำความเข้าใจแหละครับว่าอะไรอะไรทำให้เพลงนี้ซึ่งแบบส่วนใหญ่เป็นภาษาไทยเลยนะ สามารถเข้าไปอยู่ในใจแฟนๆนานาชาติได้
นั่นน่ะสิคะ
เราก็ไปเอ่อรวบรวมข้อมูลความคิดเห็นจากแฟนๆทั่วโลกมานะครับ จากแหล่งข้อมูลที่ได้มา เพื่อจะมาหาคำตอบเรื่องนี้กัน
น่าสนใจมากเลยค่ะ งั้นวันนี้เรามาสำรวจเชิงลึกกันว่าอะไรคือองค์ประกอบสำคัญที่ทำให้เพลง Dancing by Myself มันโดดเด่น แล้วก็อาจจะเป็นเหมือนก้าวใหม่ก้าวสำคัญของแบมแบมเลยก็ได้นะคะ
ครับผม
มาเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะ ประเด็นแรกเลยที่ดูเหมือนคนจะพูดถึงกันเยอะมาก ก็คือการที่แบมแบมเลือกใช้ภาษาไทยเป็นหลักในเพลงนี้
ถูกต้องครับ จุดนี้เอ่อต้องบอกว่าเป็นประเด็นที่ทรงพลังอย่างไม่น่าเชื่อเลยครับ จากข้อมูลคอมเมนต์ที่เราวิเคราะห์มาเนี่ย แฟนคลับอินเตอร์หลายคนเลยนะ แสดงความรู้สึกแบบยินดี ภูมิใจ แล้วก็มองว่านี่เป็นการเคลื่อนไหวที่สำคัญมากๆของแบมแบม
อืม
มีคอมเมนต์หนึ่งน่าสนใจครับ จากแฟนเกาหลี เขาสะท้อนมุมนี้ได้ดี เขาบอกว่าศิลปินจะเปล่งประกายที่สุดเมื่อได้ใช้ภาษาของตัวเอง
โอ้โห
แล้วพอแบมแบมเป็นศิลปินไทย ใช้ภาษาไทย มันยิ่งทำให้เขาน่าภูมิใจมากขึ้นไปอีก คือมันเหมือนกับว่าการใช้ภาษาไทยครั้งนี้ ไม่ใช่แค่เปลี่ยนภาษาเฉยๆนะครับ แต่มันเหมือนการแบบปลดล็อกตัวตนที่แท้จริงในฐานะศิลปินออกมา
โห ฟังแล้วขนลุกเลยค่ะ ไม่น่าเชื่อว่าการเลือกใช้ภาษาแม่ของตัวเองเนี่ย มันจะส่งผลต่อการรับรู้ของแฟนๆ ทั่วโลกได้ขนาดนี้ มันเหมือนเป็นการยืนยันรากเหง้าของตัวเองเนาะ ท่ามกลางกระแสที่แบบส่วนใหญ่ศิลปินอาจจะต้องใช้ภาษาอังกฤษเพื่อเข้าถึงตลาดโลก
ใช่ครับ
และอย่างนี้สำหรับแฟนๆ ที่เขาไม่ได้พูดภาษาไทยล่ะคะ การที่เพลงเป็นภาษาไทยเป็นหลักเนี่ย มันมันเป็นอุปสรรคไหมคะในการเข้าถึงอารมณ์หรือความหมายของเพลง
นี่ก็น่าทึ่งเหมือนกันครับ เพราะจากข้อมูลที่เรามีเนี่ยดูเหมือนว่าภาษาไม่ใช่กำแพงอย่างที่เราคิดเลยนะครับ
อ๋อเหรอคะ
มีคอมเมนต์จากแฟนคลับชาวอาหรับ เขาบอกเลยว่า ถึงแม้จะไม่เข้าใจภาษา แต่ว่าองค์ประกอบอื่น ๆ ใน เอ็ม วี ไม่ว่าจะเป็นภาพดนตรีการแสดงออก คือมันสมบูรณ์แบบมาก แล้วก็สื่ออารมณ์ออกมาได้ชัดเจน
อื ม
ความไม่คุ้นเคยทางภาษาเนี่ยแทบไม่เป็นอุปสรรคเลยครับ ตรงนี้มันก็ตอกย้ำแนวคิดที่ว่า ดนตรีหรือว่าศิลปะการแสดงที่ดีๆ เนี่ยมันสามารถสื่อสารแก่นแท้หรือแบบ vibe ของมันข้ามกำแพงภาษาได้จริงๆ
เข้าใจเลยค่ะ
อาจจะเกี่ยวกับความสามารถของศิลปินเองด้วย ในการถ่ายทอดผ่านทั้งน้ำเสียง ท่าทางหรือว่า energy โดยรวมของเพลงของผลงาน
แสดงว่าคุณภาพของตัวงานศิลปะเอง กับความรู้สึกที่แฟนๆ สัมผัสได้ว่ามันจริง มันมีพลังมากพอที่จะแบบทลายกำแพงภาษาไปได้เลย
ใช่ครับ ประมาณนั้นเลย
ซึ่งก็นำเราไปสู่ประเด็นถัดไปที่เกี่ยวข้องกันเลยค่ะ คือเรื่องพัฒนาการของตัวแบมแบมเองที่แฟนๆ สังเกตเห็นกัน
ใช่ครับ อันนี้ก็เป็นอีกกระแสที่ชัดเจนมาก ๆ จากการวิเคราะห์คอมเมนต์นะครับ คือมุมมองที่แฟน ๆ มีต่อแบมแบม มันเปลี่ยนไป
เปลี่ยนไปเหรอคะ ยังไงเอ่ย
คือจากเดิมที่อาจจะมองในฐานะไอดอลเก่ง ๆ คนหนึ่ง เป็นนักร้องนักเต้น มีความสามารถรอบด้านอยู่แล้วล่ะ แต่ตอนเนี้ยภาพนั้นมันเหมือนถูกยกระดับขึ้นไปอีกขั้น กลายเป็นการมองในฐานะศิลปินผู้สร้างสรรค์ หรืออาจจะเรียกว่าโปรดิวเซอร์ได้เต็มตัวมากขึ้นครับ
อ๋อ จุดนี้น่าสนใจมากค่ะ มันสะท้อนการเติบโตที่แฟนๆ เขาตามดูมาตลอดเนอะตอนเป็นสมาชิกวง มาเป็นศิลปินเดี่ยว แล้วตอนนี้คือลงลึกไปในกระบวนการสร้างงานเบื้องหลังมากขึ้นอีก
ครับผม
มันไม่ใช่แค่ภาพลักษณ์แล้ว แต่เป็นการยอมรับในบทบาทใหม่ๆ ที่มันจับต้องได้จริง ๆ มีตัวอย่างคอมเมนต์ไหนที่พูดถึงเรื่องนี้ชัดๆไหมคะ
มีคอมเมนต์หนึ่งครับ ชัดเจนมาก เขาแจกแจงละเอียดเลยนะว่า แบมแบมไม่ได้แค่ร้องกับเต้นเฉยๆ แต่มีส่วนร่วมในแทบจะทุกขั้นตอนเลยครับ
โห ทุกขั้นตอนเลยเหรอคะ
ใช่ครับ ตั้งแต่ produce เอง แต่งทำนอง เขียนเนื้อร้องบางส่วนด้วย แล้วก็อัดเสียงเอง ทำพวก digital editing แล้วก็ยังมีส่วนร่วมในขั้นตอน mix เสียงสุดท้ายด้วยครับ
โห การลงรายละเอียดในกระบวนการผลิตเองขนาดนี้ มันส่งสัญญาณที่สำคัญมากๆเลยนะคะ มันไม่ใช่แค่ว่ารับเพลงมาร้องแล้วจบ แต่เป็นการสร้างงานชิ้นนี้ขึ้นมาด้วยตัวเองจริงๆ
ถูกต้องครับ
ซึ่งมันน่าจะสร้างความรู้สึกผูกพันแล้วก็ความเป็นเจ้าของผลงานหรือ ownership เนี่ยที่มันต่างออกไปเลยทั้งสำหรับตัวแบมแบมเองแล้วก็แฟนคลับด้วยเนาะ
ใช่เลยครับ การที่แฟน ๆ รับรู้ว่าศิลปินทุ่มเท แล้วก็ใส่ลายเซ็นของตัวเองลงไปในทุกมิติของงานเนี่ย มันทำให้ผลงานชิ้นนั้นมีความหมายลึกซึ้งขึ้นไปอีก แฟน ๆ สัมผัสได้ถึง passion ความใส่ใจในรายละเอียด แล้วก็ความตั้งใจจริง ๆอะครับ มันเลยไม่ใช่แค่เพลงใหม่เพลงหนึ่ง แต่เป็นผลงานที่มาจากวิสัยทัศน์ของศิลปินคนนี้จริง ๆ ครับ
เข้าใจเลยค่ะ
การเติบโตตรงนี้มันเลยไม่ใช่แค่เรื่องอายุงานประสบการณ์ แต่มันคือการพัฒนาฝีมือและบทบาทในวงการเพลงจริง ๆ ครับ
มันทำให้การกลับมาครั้งนี้ดูมีน้ำหนัก มีความหมายมากขึ้นไปอีกจริง ๆ ค่ะ ทีนี้พอพูดถึงตัวผลงานเอง การร่วมงานครั้งสำคัญกับศิลปินไทยเรานี่แหละ ธามไท ธามไทค่ะ
อือหือธามไทนี่ก็สายเต้นตัวพ่อเลยนะ แฟน ๆ ส่วนใหญ่ยกย่องว่าเป็นการผสมผสานที่ลงตัวอย่างน่าประหลาดใจเข้ากันได้ดีเยี่ยมเลย
อื อืม
เสียงร้อง สไตล์การแรปมันส่งเสริมกันไม่ได้แข่งกันเด่น แต่เหมือนเป็นการเติมเต็มให้กันและกันมากกว่าครับ
จริงค่ะ ตอนดู เอ็ม วี ก็รู้สึกแบบนั้นเหมือนกัน มันมีความรู้สึกของการทำงานร่วมกันแบบที่เคารพกันและกันสูงมาก เป็นการสร้างสรรค์ผลงานร่วมกันจริง ๆ ในฐานะศิลปินที่เท่าเทียมกัน
ประเด็นเรื่องการให้เกียรติกันนี้แฟนๆ ก็สังเกตเห็นนะครับ แล้วก็ชื่นชมกันเยอะ มีการพูดถึงเรื่องการแบ่งซีนใน เอ็ม วี การให้พื้นที่ให้ airtime ที่ดูสมดุล ไม่ได้มีใครเด่นกว่าใครชัดเจน
ใช่ใช่ใช่
ซึ่งมันสะท้อนความเป็นมืออาชีพ แล้วก็ความเคารพในฐานะเพื่อนร่วมงานจริง ๆ ครับ มันส่งผลดีต่อภาพรวมของโปรเจกต์ทำให้การ collab ครั้งนี้มันดูจริงใจแล้วก็มีพลัง ไม่ใช่แค่การตลาดเฉยๆ
เยี่ยมเลยค่ะ การทำงานร่วมกันที่มันราบรื่น ส่งเสริมกันแบบนี้ มันก็ย่อมส่งผลต่อคุณภาพโดยรวมของเพลงของ performance ด้วยเนาะ แล้วในส่วนของตัวดนตรีกับท่าเต้นล่ะคะ ซึ่งเป็นหัวใจสำคัญเลยของเพลงแนว pop dance แบบนี้ มีคอมเมนต์เจาะจงในเรื่องนี้ยังไงบ้างคะ
แน่นอนครับว่าคุณภาพดนตรีท่าเต้นเนี่ยคือสิ่งที่แฟนๆ คาดหวังอยู่แล้ว แล้วก็จากข้อมูลคือไม่ผิดหวังเลยครับ ในแง่ดนตรีนะ ได้รับการยอมรับกว้างขวางมาก ว่าเป็นเพลงที่ติดหูแล้วก็มีคุณภาพ
ค่ะ
หรือมีความเห็นที่บอกว่าเหมือนเพลงดิสโก้ยุค เก้าสิบ ที่ฟังแล้วอยากฟังซ้ำซึ่งมันบอกได้ว่าเพลงนี้มันสามารถดึงดูดผู้ฟังได้หลากหลายกลุ่มจริง ๆ ทั้งรสนิยม ทั้งวัย คือดนตรีมันทำงานในระดับสากลได้เลย
ใช่เลยค่ะ ตัว beat เมโลดี้มันฟังง่ายนะ แต่ก็มีชั้นเชิง มีกิมมิคทำให้แบบโยกตามได้ไม่ยากเลย แล้วในส่วนของท่าเต้นล่ะคะ แบมแบมนี่เขาขึ้นชื่อเรื่อง performance อยู่แล้ว ครั้งนี้มีอะไรที่แฟนๆ จับสังเกตเป็นพิเศษไหมคะ
การเต้นก็เป็นอีกไฮไลท์ที่ได้รับคำชมเยอะมากครับ มีคอมเมนต์ที่บอกง่ายๆเลยว่าแบมแบมได้โชว์ศักยภาพการเต้นออกมาเต็มที่จริง ๆ รักมากอะไรแบบนี้
อืม
แต่ที่น่าสนใจไปกว่านั้นคือ มีแฟน ๆ ที่มองลึกลงไปในรายละเอียดของการออกแบบท่าเต้นด้วยครับ ที่เขาสังเกตว่าถึงแม้จะเต้นท่าเดียวกันในบางท่อนนะ แต่ว่าแต่ละคนยังคงรักษาสไตล์หรือลายเซ็นการเต้นของตัวเองไว้ได้
อ๋อประเด็นนี้น่าสนใจมากค่ะ จริงด้วย พอพูดแล้วนึกย้อนดู มันเป็นแบบนั้นจริง ๆ ค่ะ มันไม่ใช่การเต้นแบบพร้อมเพรียงเป๊ะๆเหมือนวงไอดอลกรุ๊ปนี้เนาะ
ใช่ครับ ไม่ใช่แบบนั้น
แต่การตีความท่าเต้นเดียวกันผ่านร่างกายผ่านสไตล์ของแต่ละคนทำให้ performance โดยรวมมันดูมีมิติขึ้น มีความเป็นธรรมชาติแล้วก็น่าสนใจมากขึ้นไปอีก มันแสดงถึงความละเอียดในการออกแบบท่าเต้นเหมือนกันนะคะ ที่ไม่ใช่แค่คิดท่าแต่คิดถึงคนเต้นด้วย
นี่แหละครับคือสิ่งที่ผมว่ามันยกระดับผลงานขึ้นไปอีกขั้นเลย มันคือความใส่ใจในรายละเอียดเล็ก ๆ น้อย ๆ พวกนี้แหละ ที่ประกอบกันขึ้นมาเป็นภาพใหญ่ที่มีคุณภาพ มีความน่าดึงดูดสูง
ค่ะ
แล้วการที่แฟนๆสังเกตเห็นแล้วก็ชื่นชมจุดนี้ได้เนี่ย มันก็แสดงว่ารายละเอียดเหล่านี้มันสื่อสารออกไปถึงผู้ชมได้จริง ๆ ครับ
ฟังทั้งหมดนี้แล้วเห็นภาพชัดเจนขึ้นมากเลยค่ะ ว่า Dancing by Myself มันไม่ใช่แค่เพลงใหม่ที่ปล่อยออกมาตามปกติ แต่มันมีความหมายมีนัยยะที่ลึกซึ้งกว่านั้นเยอะเลย ทั้งในแง่ตัวตนของศิลปินเอง พัฒนาการแล้วก็คุณภาพของผลงานด้วย
ใช่ครับ ถ้าจะให้สรุปแก่นสำคัญอาจจะพูดได้ว่า เพลงนี้เป็นการประกาศตัวตนครั้งสำคัญของแบมแบมเลยครับ ในฐานะศิลปินที่ครบเครื่อง และเป็นผู้สร้างสรรค์อย่างแท้จริง
อืม
เขาพิสูจน์ให้เห็นถึงความสามารถที่มันไม่ได้จำกัดอยู่แค่บทบาทใดบทบาทหนึ่ง และที่สำคัญไปกว่านั้น คือการแสดงให้เห็นว่าความสำเร็จในระดับสากลเนี่ยมันไม่จำเป็นต้องละทิ้งรากเหง้าหรือภาษาของตัวเองเสมอไป
จริงค่ะ
ความจริงใจ ความเป็นตัวตนที่ชัดเจน แล้วก็คุณภาพของงานศิลปะต่างหาก คือภาษาสากลที่แท้จริง
เป็นเส้นทางการเติบโตของศิลปินที่น่าติดตาม แล้วก็สร้างแรงบันดาลใจได้เลยนะคะ การกลับมาครั้งนี้นอกเหนือจะสร้างความภูมิใจให้แฟนคลับทั่วโลกแล้วเนี่ย ยังอาจจะเป็นการจุดประกายให้วงการเพลงไทย หรือ T-Pop ของเราได้รับความสนใจมากขึ้นในเวทีระดับนานาชาติด้วยก็ได้นะคะ
มีความเป็นไปได้สูงเลยครับ นี่ถือเป็นกรณีศึกษาที่น่าสนใจมาก ๆ ถึงพลังของซอฟต์พาวเวอร์ที่มันเกิดจากผลงานที่มีคุณภาพจริง ๆ แล้วก็การนำเสนอตัวตนทางวัฒนธรรม ที่มันผสมผสานกับความเป็นสากลได้อย่างลงตัว มันสร้างทั้งความประทับใจแล้วก็การยอมรับไปพร้อม ๆ กันเลยครับ
ถ้าอย่างนั้นนะคะ หากจะกลั่นกรองหัวใจสำคัญที่ทำให้ Dancing by Myself ประสบความสำเร็จในมุมมองของแฟนอินเตอร์ ก็คงเป็นการมาเจอกันของตัวตนที่ชัดเจน กล้าแสดงออกผ่านทั้งภาษาและสไตล์ พัฒนาการที่จับต้องได้ของศิลปิน สู่การเป็นผู้สร้างสรรค์เต็มตัว แล้วก็คุณภาพที่พิสูจน์ตัวเองได้ของตัวผลงาน ทั้งดนตรี ท่าเต้น การร่วมงานโปรดักชันโดยรวมทุกอย่างเลย
เป็นการสรุปที่ครอบคลุมดีมากครับ องค์ประกอบเหล่านี้มันทำงานร่วมกันอย่างแข็งแกร่งจริง ๆ แล้วก็ส่งให้เพลงนี้สร้าง Impact ได้อย่างที่เราเห็นกันนี่แหละครับ